มีของดี มาโนเปิดใจถึงมิคเคลสัน ชานุกูล สองแข้งใหม่ทีมชาติไทยฟีฟ่าเดย์มีนาคม มาโน โพลกิง กุนซือช้างศึกทีมชาติไทยใจถึงสองนักเตะใหม่
เปิด
ที่เพิ่งติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ยอมรับเลยว่ามีของดีในตัว ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองเกม ในเดือนมีนาคมนี้ พบกับทีมชาติซีเรีย และ ยู เอ อี โดยมาโน โพลกิง กุนซือทีมชาติไทย แต่พูดถึงนักเตะที่เรียกมาติดทัพช้างศึกชุดใหญ่ครั้งแรก สองรายอย่างนิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาจากโอบีโอเดนเซ่ และชานุกูลกาลิน กองกลางจากโปลิศเทโร เอฟซี โดยเขาได้กล่าวว่าเราติดตามผลงานของเขา นิโคลัส มิเคลสัน ตั้งแต่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม เราได้ถามโค้ชของโอบีโอเดนเซ่และเขาได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากสำหรับเรา เราได้ดูการแข่งขันและติดตามฟอร์มตอนที่เล่นอยู่เดนมาร์กสม่ำเสมอ ดังนั้นเรามีความสุขมากที่มีเขาอยู่ในทีม เพราะว่าเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญ เขาอายุน้อย ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ เราตื่นเต้นว่าเขาจะแสดงให้เราเห็นอย่างไร ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ ส่วนชานุกูล เราติดตามดูทุกเกม และเทโรก็ทำผลงานได้ดี ภายใต้ข้อจำกัดหลายอย่าง โดยเฉพาะทางด้านการเงิน สำหรับผมเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากกับผลงานที่ทำได้ ผมดูเทโรแข่งขันเสมอ และเห็นว่าเด็กคนนี้มันมีของ เขาวิ่งผ่านทั่วสนาม ผมเชื่อว่าเขามีดีในตัว และมาดูกันว่าจะทำได้ดีในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือไม่ผมเชื่อว่าเขาจะทำได้ดี
เขา แต่
มาโน โพลกิ้งกล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ นัดแรก วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ซีเรียพบทีมชาติไทย นัดที่สอง คืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ พบทีมชาติไทย